มีการที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความที่สน.ห้วยขวางหนึ่งคดีนะครับ ถัดมานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับแต่ห้วงเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นต้นมานะครับ ก็ปรากฏว่ามีการมาแจ้งความที่โรงพักสน.ห้วยขวางนะครับอีกหกคดี มิถุนายน แปด คดี กรกฎาคม สี่สิบเก้า คดี คดีเริ่มมีความ ซับซ้อนยุ่งยากมากขึ้น และก็มีผู้เสียหายเริ่มเพิ่มเติมมากขึ้นในห้วงแต่สิงหาคมนะครับ มี เจ็ดสิบห้า คดี กันยายน แปดสิบสี่ คดี ตุลาคม หกสิบ คดี และก็พฤศจิกายนนะครับ หกสิบหก คดี ซึ่งรวมแล้วประมาณ ห้าร้อยยี่สิบหก คดี ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ทางพนักงานสอบสวนได้รับความร้องทุกข์ไว้ ในเบื้องต้นเป็นเรื่องของพรบเช็คนะครับ โดยรายละเอียดทั้งหมดที่ผู้เสียหายมาแจ้งนะครับ โดยคร่าวๆในเนื้อหาก็คือว่า หากมีตัวแทนเป็นโบรกเกอร์นะครับ มาติดต่อนะครับ ในการลงทุนร่วมกับทางกลุ่มของหมอบุญกับพวก โดยอ้างว่าจะเป็นการระดมทุนในการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ โดยมีบอกว่า ห้า โครงการด้วยกัน โครงการที่หนึ่งคือโครงการสร้างศูนย์มะเร็ง นะครับ ย่านปิ่นเกล้าพื้นที่ เจ็ด ไร่ งบลงทุนทั้งหมด สี่พัน ล้านบาท โครงการที่สอง โครงการเวลเนสเซ็นเตอร์ ย่านพระรามสาม มีการสร้างที่พักอาคารสูง ห้าสิบสอง ชั้น รองรับผู้สูงอายุ สี่ร้อย ห้อง มูลค่าการลงทุน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท โครงการที่สามครับ สร้างโรงพยาบาลในสปป.ลาวนะครับ สามแห่งที่เวียงจันทร์ สอง แห่ง แล้วก็ที่จำปาสัก หนึ่ง แห่ง ต่อมาครับ โครงการที่สี่ เข้าร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนามนะครับ โดยใช้งบลงทุน สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทนะครับ ตามภาพนั่นก็คือทางฝ่ายของลาวและเวียดนามในโครงการที่เขากล่าวอ้างถึงนะครับ และก็โครงการที่ห้า การสร้าง Medical Intelligence นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ด้าน ไอ ที มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งนะครับ ถ้าหากมีการร่วมลงทุนแล้วนะครับ ผู้ที่ร่วมลงทุนในปี หกหก จะได้กำไรประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท ปี หกเจ็ด อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งในห่วงดังกล่าวนี้นะครับ ช่วงวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกหก ที่ผ่านมา ปรากฏว่าทางหมอบุญนะครับ ได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง โดยการออกสื่อนะครับ ทั้งลงเว็บไซต์ ทั้งการให้สัมภาษณ์ลงสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับ รวมถึงการบอกข่าวผ่านคนรอบตัว และก็ครอบครัวพนักงาน รวมถึงโบรกเกอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนในการแจ้งระดมทุน โดยอ้างว่าตนเองนะครับ มีบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งจดทะเบียนถูกต้องในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในตามข้อเท็จจริงเขามีอยู่จริงอยู่แล้วนะครับ แต่การระดมทุนดังกล่าวนี้นะครับ จะให้ค่าตอบแทนสูงนะครับ มากกว่าสถาบันการเงิน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเมื่อเผยแพร่ออกไปนะครับ ประชาชนนะครับ หรือทั่วไปเนี่ยที่เขาติดตามดูข่าวเนี่ย เขาก็หลงเชื่อและเชื่อว่าการร่วมลงทุนดังกล่าวน่าจะเกิดผลกำไรตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ ซึ่งโครงการในรูปแบบต่างๆที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าในการทำสัญญาดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับ โดยให้ดอกเบี้ยกับทางฝั่งผู้มาลงทุนนะครับ และก็มีการจ่ายเช็คนะครับให้กับผู้เสียหายเพื่อชำระหนี้เงินกู้ รวมทั้งจ่ายเช็คล่วงหน้าเป็นค่าดอกเบี้ย โดยหมอบุญเป็นคนลงชื่อในเช็คดังกล่าว และมีภรรยาและลูกเป็นผู้ค้ำประกันเซ็นเช็คหลังเช็คด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าถ้าถูกฟ้องเนี่ยเมียกับลูกก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในห่วงแรกมีการชำระดอกเบี้ยบางส่วนบางคนนะครับ แต่ถัดมาครับไม่จ่ายเลยนะครับ เงินต้นขอก็ไม่คืนเลยนะครับ เช็คเมื่อถึงเวลาการชำระผู้เสียหายเอาไปขึ้นธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ ห่วงถัดมาครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าหมอบุญได้เดินทางออกไปต่างประเทศนะครับ ในห่วงเวลา สิบสี่จุดสองห้า เส้นทางกรุงเทพไปฮ่องกง พฤติการเข้าข่ายที่จะหลบหนีแล้วนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ โครงการที่เขากล่าวอ้างถึงเนี่ยนะครับ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ และภายหลังนะครับ ผู้เสียหายพยายามติดตามทวงเรื่องดอกเบี้ย และก็เงินต้น ปรากฏว่าถูกเบียดบังเอาทรัพย์สินไปทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ ทางคณะพนักงานสอบสวนนะครับ ของสน.ห้วยขวาง จึงทำหนังสือนะครับ มายังบชน.ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ท่านเล็งเห็นแล้วว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันผิดปกติแล้ว เรื่องแค่เพียงพรบเช็คไม่น่าใช่แล้วนะครับ พฤติการนะครับเข้าข่ายนะครับ เรื่องการฉ้อโกงประชาชนนะครับ จึงมอบหมายให้ผมพร้อมด้วยกับท่านรองสมควรนะครับ ให้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาสืบสวนเรื่องนี้ นับตั้งแต่ห่วงวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจากนะครับผลพวงดังกล่าวทำให้เราทราบกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดว่าตัวหมอบุญเป็นตัวการนะครับในการออกโครงการนะครับในการคิดเรื่องสัญญากู้ยืมเงิน ในการร่างสัญญาเป็นผู้ลงมือจ่ายเช็คทั้งหมดนะครับและได้รับประโยชน์ไป ส่วนภรรยากับลูกนะครับเป็นผู้ร่วมในการเรื่องทำสัญญากู้ และก็สลักเช็คด้านหลังนะครับเป็นการค้ำประกันนะครับเลขาสองคนนะครับก็เป็นคนที่ทำสัญญาและลงรายชื่อเป็นพยานนะครับและก็เชื่อได้ว่าได้รับส่วนประโยชน์แน่นอนนะครับส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มพวกโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เป็นการนำเสนอนะครับข้อมูลการลงทุนนะครับชักชวนการลงทุน แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการที่มีผู้ร่วมลงทุนนะครับซึ่งในส่วนกลุ่มดังกล่าวนี้จากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้นำเสนอต่อศาลอาญานะครับขออนุมัติหมายจับ โดยตัวหมอบุญเองเราได้ยื่นหลักฐานเพื่อดำเนินการในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันให้กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ สมคบกันโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน และออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่ไม่มีอยู่จริงนะครับและบังคับได้ตามกฎหมาย นะครับและธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับในส่วนของผู้ต้องหาส่วนที่เหลือนะครับอีกแปดคนนะครับก็ได้ยื่นคำร้องขอหมายจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันให้กู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งศาลได้อนุมัติหมายจับเมื่อวานนะครับเราดำเนินการทำการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งเก้าคนโดยจับได้เมื่อวานนะครับหกรายนะครับส่วนอีกสามรายนะครับก็คือตัวหมอบุญนะครับตอนนี้นะครับเชื่อว่าอยู่เดินทางอยู่ต่างประเทศนะครับส่วนภรรยาและลูกนะครับพวกนี้กำลังติดตามจับกุมอย่างเร่งด่วนนะครับ ในส่วนนี้ที่ท่านเห็นนะครับจากการตรวจสอบและตรวจยึดเนี่ยเรายึดโมเดลต่างๆที่เป็นโครงการนะครับเนี่ยทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งโครงการนี้มันไม่มีอยู่จริงนี่คือการตรวจยึดเบื้องต้นกับสองท่านเห็นที่บนโต๊ะนะครับก็คือสัญญากู้ยืมเงินสัญญาจ่ายเช็คนะครับที่เช็คออกไป รวมถึงทรัพย์สินนะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดว่านะครับโฉนดที่ยึดมาสามกล่องดังกล่าวนั้นนะครับมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การตรวจสอบข้อมูลทรัพย์สินของหมอบุญเองมีรถยนต์ทั้งหมดสิบเก้าคันตอนนี้ ทั้งที่บ้านพักที่ทำการตรวจค้นไม่อยู่สักคันนะครับกำลังติดตามว่าไปซุกซ่อนอยู่แห่งหนใดนะครับในส่วนของที่ดินยี่สิบเอ็ดแปลงอยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเป็น ที่ดินที่ได้มาหลังจากห่วงปีหกสองหรือเปล่าโทษทีครับล่วงห่วงปีหกหกหรือเปล่านะครับตั้งแต่มีการโฆษณาเรื่องนี้นะครับในการที่บอกโครงการไปเพื่อระดมทุนดังกล่าวนะครับ ในส่วนนี้นะครับทางคดีนะครับ เป็นคดีที่ยุ่งยากซับซ้อนและก็เกิดเหตุกับผู้เสียหายจำนวนมากรวมทั้งแต่ละรายนะครับก็จากต่างภูมิลำเนามีการทำสัญญานะครับในสถานที่ต่างๆแตกต่างกันไป ซึ่งเข้าเงื่อนไขตามคำสั่งสำนักงานแห่งชาติว่าคดีดังกล่าวนะครับอยู่ในอำนาจการสอบสวนของกองบัญชาการสอบสวนกลางรวมทั้งนะครับคดีนี้นะครับเป็นความผิดตามบัญชีท้ายประกาศกคภนะครับของ ดี เอส ไอ นะครับเรื่องกำหนดรายละเอียดลักษณะความผิดที่เป็นคดีพิเศษซึ่งสองส่วนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับโดยผมและรองสมควรจะดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดก่อนนะครับและก็จะยื่นนะครับให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและสำนักงานชาตินะครับเพื่อพิจารณาในส่วนของจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบและข้อกฎหมายต่อไปนะครับ ห่วงระหว่างนี้นะครับในการติดตามจับกุมตัวหมอบุญนะครับเราได้ออกนะครับเรสโนติสประสานงานไปกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งของตทเรานะครับในการประสานงานจากการจับกุมนะครับเบื้องต้นทราบว่าอยู่นะครับจากฮ่องกงเนี่ยเขาเดินทางต่อประเทศจีนนะครับ อยู่ระหว่างการประสานงานติดตามจับกุมเพื่อมาดำเนินคดีนะครับส่วนข้อหาฟอกเงินนะครับในเส้นทางดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการขยายผลสอบสวนอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับที่ท่านรองอาบอกว่าในส่วนของหมอบุญเนี่ยมีความตั้งใจฉ้อโกงตั้งแต่แรกกรณีเรื่องเช็คเนี่ยแสดงว่าหมอบุญเนี่ยวางแผนว่าจะให้ดำเนินคดีแค่เพียงแต่ว่าเรื่องพรบเช็คเท่านั้นใช่ไหมท่าน
ในเบื้องต้นนี้คือออกเขาออกเรื่องสัญญากู้ยืมเงินเพื่อพูดง่ายๆแผนพฤติกรรมเขาชัดเจนว่าเป็นเรื่องของพรบเช็คแต่พฤติกรรมของเขาไม่ใช่เรื่องแก่การให้หาเช็คเพราะการระดมทุน โครงการต่างๆเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงเลยใน หายหลงเชื่อคิดว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปีหกหกถูกไหมครับพอทอดระยะเวลานานไปถึงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยสองปีเขาไม่เห็นอะไรเลยในการลงทุนนี้จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อไม่มีโครงการอยู่จริงถือว่าปกปิดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแสดงข้อมูลเท็จให้กับทางผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วนะครับมันเข้าข่ายเรื่องฉ้อโกงประชาชนส่วนการกู้ยืมเงินมันกลายเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่ผิดกฎหมายแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะเข้าข่ายข้อหาทั้งหมดนะครับศาลได้พิจารณาและออกหมายจับเรื่องตัวหมอบุญกับพวกเลยนะครับ
ก็แสดงว่าตั้งใจจะเอาแค่คดีเช็คคิดว่าได้ถูกดำเนินคดีแค่คดีเช็คเพื่อไม่ให้ถูกอายัดทรัพย์หรือว่ายึดทรัพย์ในอนาคต
ใช่ครับ นี่คือแผนกรรมของเขาซึ่งตอนนี้ที่เรานั่งดูกันนะครับ มันไม่ใช่เพียงการลงทุนแค่ห้าโครงการนี้กำลังตรวจสอบย้อนหลังว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหลอกในการระดมทุนเนี่ยหลายอย่างอย่างโครงการนี้นี่ก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ
และสตังค์ปัจจุบันเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับท่าน
กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด เบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่าพอผู้เสียหายให้เงินมากับกลุ่มผู้ต้องหา โดยจ่ายเช็คให้เรียบร้อยหรือจ่ายแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขามีการโอนไปยังบัญชีธนาคารนะครับเสร็จแล้วก็ให้เลขาเนี่ยไปเบิกเงินสดจากธนาคารเลย โดยได้เงินสดไปล้วนๆอ่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับอย่างที่ท่านผู้การไปตรวจสอบดูเนี่ยหลักหนึ่งร้อยล้าน ไปเบิกเป็นเงินสดจากแบงก์เลย แล้วเงินสดออกไป
แล้วไอ้คนที่ลงทุนมากสุดเนี่ยในผู้เสียหายทั้งหมดกี่รายแล้วใครลงทุนมากสุดหลักเท่าไหร่
หลักประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านนะครับ
ร้อยครับ
หกร้อยล้าน
ต่อท่านเหรอ
สี่ร้อยล้านหกร้อยล้าน
สี่ร้อยล้าน
ต่อท่านใช่ไหม
ต่อท่าน
ไอ้หกร้อยล้านเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นนักธุรกิจหรือเป็นอะไร
มีทั้งนักธุรกิจที่เขาเห็นนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชื่อถือ นะครับว่าโครงการจะเกิดขึ้นจริง
เชื่อถือจากโบรกเกอร์หรือว่าเชื่อถือจากตัวคุณคุณหมอ
ทั้งสองส่วนเลย ตัวโบรกเกอร์เนี่ยก็คือไม่ได้ทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์โดยบริษัทสั่งการให้มาเป็นการทำหน้าที่ส่วนตัวของโบรกเกอร์เองซึ่งอยู่ใต้อำนาจของบริษัทนั้นแต่ใช้ เขาเรียกว่าสิทธิส่วนตัวของตัวเองไปแนะนำ นะครับ
แสดงว่าโบรกเกอร์กับหมอบุญเนี่ยรู้จักกัน
ถูกต้องครับกับตัวแทนคุยกันในการที่ร่วมกัน ระดมทุนดังกล่าวนี้
แล้วการเลือกเหยื่อเนี่ยโบรกเกอร์เป็นคนเลือกหรือว่าหมอหมอบุญเป็นคนเลือกที่ให้อ่า
มีสองส่วนเลยครับทั้งหมอบุญเป็นคนเลือกรวมถึงนะครับตัวโบรกเกอร์ย่อมรู้อยู่แล้วว่าผู้ที่มาลงทุนในบริษัทที่เป็นโบรกเกอร์เองเนี่ยรู้ว่าคนนี้มีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปชักชวนลงทุนมาให้ลงทุนเรื่องกับหมอบุญเนี่ยนะครับ อย่างถามพี่พี่มีแค่ถ้าห้าล้านสิบล้านโอเคเขาก็ไม่ได้ชักชวนก็ถือว่ายังเงินทุนน้อยอยู่แต่พอคนที่มีสี่ร้อย ห้า หกร้อยล้านเขารู้แล้วคนนี้นะครับสามารถลงทุนได้ก็ไปชักชวนว่าโครงการนี้น่าจะมีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง
ผู้เสียหายทั้งกี่ท่านนะเท่าที่ท่านได้รับรายงาน
ทั้งหมด
ร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ยอดเต็มนะครับ
สองร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
สองเจ็ดสี่
สองร้อย สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดคน
สี่เจ็ด
ซึ่งยอดมันก็ต่างกันตั้งแต่หกร้อยล้านสี่ร้อยล้านบางคนห้าสิบล้านสิบล้านมีหมดครับ
สองสองร้อย สองร้อยกว่าท่านเนี่ยก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย กลมๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็อ้างว่าไปลงทุนในห้าโครงการนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าห้าโครงการนี้ไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตนเลย ตามภาพฉายนี่เลยครับที่เขาโชว์
ส สตังค์เนี่ยเริ่มเริ่มได้กันตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหน
ช่วงตั้งแต่ที่ผมที่มาแจ้งความตั้งแต่ปีหกหก จนถึงหกเจ็ดเนี่ย
ระยะเวลาสองปีใช่ไหมท่าน
ครับแต่ช่วง ภาคหลังเนี่ยช่วงตั้งแต่พฤษภาขึ้นมาปีหกเจ็ดเนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายมากขึ้นเนื่องจากเช็คมันเด้ง คือเวลาการทำสัญญากู้ยืมเงินมีสามเดือนหกเดือนสิบเดือนปีนึกออกไหมฮะ ทีนี้พอเขาไม่ได้ดอกเบี้ยเขาก็ทวงถามถูกไหมครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองพอครบสัญญา เช็คเขาไปขึ้นเงินเช็คก็เด้งก็ตามทวงถามของเงินต้นคืนก็ไม่ได้นั่นคือปัญหาที่สะสมทับซ้อนมาเรื่อยๆ
จริงๆหมอบุญเนี่ยเอาสตังค์ไปใช้ในธุรกิจไอ้เก่าของเขาไหม
อยู่ระหว่างเส้นทางการตรวจสอบทั้งหมดว่าเงิน หลังจากที่ได้แล้วไปเส้นทางไหนไปยักย้ายถ่ายเทไปส่วนไหนไปฟอกเงินส่วนไหนนะครับ
ธุรกิจเก่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลมีสักกี่แห่งนะท่าน
ตอนนี้ที่สำรวจได้ประมาณสี่ห้า
ประมาณสี่ห้าแห่ง
สี่ห้าแห่งครับ
ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
ที่สำรวจได้ ในประเทศ
สี่ห้าแห่ง
ครับ
ในเครือทั้งหมด
ในเครือทั้งหมดที่เขาร่วมลงทุนรวมถึงเขามีมีบริษัทด้วยนะครับที่ไปลงทุนในบริษัทของเขาเอง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ทำการตรวจสอบทั้งหมดในส่วนที่เขายักย้ายถ่ายเทเงินไปยังบุคคลหนึ่งคนใดซึ่งต้องผิดข้อหาร่วมกันฟอกเงินแน่นอนนะครับในส่วนนี้กำลังดำเนินการขยายผลต่อนะครับ
ส่วนเมียกับพันกับลูก อ่าตรงเนี้ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องคือเป็นคนเซ็นสลักหลังเช็คอย่างเดียวความผิดอื่นมีไหม
ก็คือเป็นผู้ถ้าถามก็คือการเป็นตัวการร่วมแบ่งหน้าที่กันทำตัวภรรยากับลูกณตอนนี้ที่ชี้ชัดคือการนะครับ ร่วม เซ็นนะครับลงลายมือชื่อหลังเช็คเป็นการค้ำประกัน นะครับในตัวเช็คดังกล่าวนั้น และก็ลงรายชื่อในเรื่องสัญญาเงินกู้ด้วย นะครับ
แล้วการที่ไปอยู่ที่จีนเนี่ยอนาคตเนี่ยคิดว่าจะได้ตัวคุณหมอ
จะพยายามถึงที่สุดนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่เขาถูกยักย้ายถ่ายเทนะครับเราจะดำเนินการถึงที่สุดนะครับเพื่อนำทรัพย์สินกลับมาคืนกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นผู้เสียหายให้ได้
แต่ปัญหาก็คือยังไม่รู้ว่าสตังค์เจ็ดพันมันอยู่ที่ไหนแล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่อันตรธานไปแล้วเหรอ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งหมด ยืนยันว่ามีจุดหนึ่งจุดใดที่สามารถตรวจสอบได้ ยึดอายัดได้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดจะดำเนินการในสิ่งที่เกี่ยวข้องตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
มีการเอาไปใช้ในช่วงวัคซีนช่วงนั้นด้วยไหม
พวกนั้นมันมันก่อนนะครับ ต้องมาดูโครงการที่เขาเคยไปหลอกหรือเปล่า ในพวกวัคซีนนะครับ ว่าไปทำโครงการอะไรอีกไหมนะครับ
ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยซึ่งเสียหายตั้งแต่ระดับหลักร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยมีการไปแจ้งความที่กองปราบเนี่ยเป็นเพราะเขาเชื่อมั่นคำว่าในหมอบุญหรือเปล่าซึ่งเป็นอาจารย์สอน
ผมว่าเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อ สอง เขาก็อ้างเรื่องว่าตัวเขาเองก็มีโรงพยาบาล สอง มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ มีหุ้นอยู่จริง ถูกไหมครับ ก็เลยหลงเชื่อว่ามีการพัฒนาแบบนี้จริง แต่โครงการดังกล่าวเมื่อไม่อยู่จริงก็คือการหลอกลวงโดยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ลูกสาวคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมีการสลักหลังเช็คด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนนามสกุลนะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการกล่าวอ้างว่าถูกปลอมลายมือชื่อนะครับ และห่วงเวลานั้นเขาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ถ้าพบว่ายังมีส่วนในการกระทำความผิดก็ต้องออกหมายจับ อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานอยู่
เยอะไหมฮะผู้หญิงคนนี้เพราะสลักหลังเช็ค
ก็ผู้เสียหายมาแจ้งเนี่ยเป็นเป็นห่วงๆและเป็นตัวคดีอยู่ เดี๋ยวขอตรวจสอบทั้งหมด
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่าก็ทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนี่แหละครับ
ผู้หญิงคนที่เปลี่ยนนามสกุลเนี่ยนะ
คนที่เปิดทุนกำลังตรวจสอบเพื่อไล่เลียงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้เสียหายท่านใดนะครับที่นะครับถูกฉ้อโกงนะครับ ก็สามารถ ร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนคณะนี้ได้นะครับ เพื่อดำเนินการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นจอให้ท่านดูนะครับ นะครับ หลังจากที่อินเตอร์เสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีภาพ การดำเนินการที่ผ่านมา ให้สื่อดูนะครับ เปิด สไลด์ที่สองเลยสไลด์ที่สองสไลด์ที่สอง
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะรายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็เดี๋ยว
คุณผู้ชมคะ
ไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งผ่านผู้สื่อข่าวแล้วกันนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วแล้วตัวผู้ต้องหาจะฝากขังยังไงฮะท่านขั้นตอน
วันนี้นะครับวันนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับไปฝากขังต่อศาลอาญา วันนี้ครับช่วงช่วงก่อนเที่ยงนะครับ เบื้องต้น มีทางโบรกเกอร์เขาก็ให้การยอมรับว่าเขาก็ไปชักชวนผู้เสียหายมาลงทุน เขาจะได้เปอร์เซ็นต์สมมุตินะครับ สิบ ล้านบาทเนี่ยเขาจะได้ยอดแรกจากหมอบุญประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วเขาจะได้เปอร์เซ็นต์อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น รวมแล้วมีการทำสัญญา สาม เดือน เขาบอกว่าเขาก็ได้ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากยอด สิบ ล้านบาท ที่เขาสามารถชักชวนผู้เสียหายมาลงทุนได้ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม Reporters อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราอยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางบชน.ค่ะมีการแถลงข่าวนะคะ กรณีการออกหมายจับคุณหมอบุญนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งก็มีพฤติการที่อ้างว่ามีการระดมทุนค่ะ เกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ห้า โครงการ ทั้งที่โครงการนั้นเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมไม่มีอยู่จริงค่ะ ซึ่งโครงการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกโรงพยาบาลนะคะ ทั้งในไทยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ ที่ ต่างประเทศ ห้า โครงการดังกล่าวนะคะ คุณผู้ชมก็ มีโครงการก่อสร้างศูนย์มะเร็ง โครงการ Wellness Center โรงพยาบาลในสปป.ลาว เข้าร่วมการลงทุนโรงพยาบาลที่ เวียดนามนะคะ คุณผู้ชมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มองนะคุณผู้ชมว่ามันเข้าข่ายความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันให้กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน คือวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็มีการออกหมายจับนะคะ ทั้ง ทางหมอบุญนะคะ ภรรยาลูกแล้วก็พวกด้วยนะคะ ที่เชื่อว่ามีการกระทำกันเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเป็น
ตำรวจทำได้อยู่
เครือข่ายค่ะ
เข้าเข้ากฎหมาย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นตัวโมเดลนะคะที่ ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะได้ ตรวจยึดมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าทางหมอบุญเนี่ยค่ะก็ได้หลบหนีไปแล้วนะคะคุณผู้ชมที่ต่างประเทศเห็นว่าไปที่ฮ่องกงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กำลังจะหลบหนีไปต่อนะคะที่ จีนซึ่งอยู่ระหว่างการ ประสานนะคะคุณผู้ชมนำตัวกลับมาดำเนินคดีค่ะเพราะว่ามีพฤติการหลบหนีนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เชื่อได้ว่านะคะคุณผู้ชมทั้งกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยค่ะจะมีหมอบุญเป็นตัวการในการออกโครงการภรรยากับลูกเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมทำสัญญานะคะคุณผู้ชมเลขาเป็นคนทำสัญญาก็เชื่อได้ว่าตัวเลขาเองอะค่ะคุณผู้ชมก็เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ส่วนมี ในส่วนของกลุ่มโบรกเกอร์ค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่ชักชวนมาลงทุน นะคะคุณผู้ชมก็ทำกันเป็นกระบวนการนะคะ ในส่วนของภรรยาและลูกของหมอบุญเองตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มนะคะของที่ยึดมาได้ในวันนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นโมเดลนะคะแล้วก็มีสัญญากู้ยืมเงินที่เห็นเป็น กองเอกสารที่วางๆไว้อยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีโฉนดด้วยค่ะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อได้นะคะว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินที่ดิน ยี่สิบเอ็ด แปลงด้วยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
โมเดลโครงการ
ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมทั้งห้าโครงการที่ที่บอกไปนะคะไม่มีอยู่จริงค่ะก็เข้าข่ายการหลอกลวงนะคะซึ่งทางพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะคุณผู้ชม ก็บอกนะคะว่า คดีนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคดีค่ะที่ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็เกิดเหตุกับผู้เสียหายเป็นจำนวนมากพอไปตรวจดูแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมูลค่าความเสียหายนับเฉพาะต่อคนนะคะต่อคนเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่สิบล้านบาทไปจนถึง สี่ร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทต่อคนเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีผู้เสียหายมากกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนแล้วเชื่อได้ว่าในส่วนของโบรกเกอร์กับตัวหมอบุญเนี่ยค่ะก็รู้จักกันแล้วก็เหยื่อทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนเนี่ยนะคะก็มีทั้งที่หมอบุญเป็นคนเลือกเองแล้วก็โบรกเกอร์เป็นคนเลือกเองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็น ตัวโมเดลโครงการนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ มีการ ยึดมานะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับการติดตามตัวทางหมอบุญภรรยาและลูกนะคะมาดำเนินคดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าอย่างไรที่นี่นะคะจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางด้วยนะคะคุณผู้ชม ยังไงช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ